พบกับครูนารีอีกเช่นเคยนะคะ เรื่องต่อไปเรามาดูคำแทนชื่อนี่คือคำสรรพนามค่ะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หกสอนโดยคุณครูนารีมุ่งงามค่ะ อันดับแรกเรามาดูคำสรรพนาม ความหมายของคำสรรพนามคำสรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนชื่อค่ะ อย่างเช่นฉันพร้อมแล้วคำที่แสดงความสีแดงๆที่นักเรียนเห็นก็คือคำว่าฉันฉันเป็นคำสรรพนามแทนตัวผู้พูดเองหรือฉันพร้อมแล้ว รอผมด้วยนะคะคำที่แสดงความเป็นสรรพนามก็คือคำว่าผมนั่นเองนะคะอ่ะแต่นี่มาดูว่าคำสรรพนามในชั้นระดับชั้นของเรานั้นเขาแบ่งได้เป็นทั้งหมดกี่ชนิดกันนะคะก็คือคำสรรพนามแบ่งออกเป็นทั้งหมดหกชนิด ชนิดแรกคือคำบุรุษสรรพนาม สอง คำสรรพนามชี้เฉพาะ สาม คำสรรพนามไม่ชี้เฉพาะ สี่ คำสรรพนามที่ใช้ถาม ห้า คำสรรพนามแยกฝ่าย และหก ประพันธสรรพนาม เมื่อรู้ชนิดของมันแล้วนะคะเรามาดูรายละเอียดแต่ละชนิดกันนะคะชนิดแรกก็คือคำบุรุษสรรพนามอ่านว่าบุรุษสรรพนามแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามชนิดด้วยกัน ชนิดแรกก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง สรรพนามบุรุษที่หนึ่งสรรพนามบุรุษที่หนึ่งก็คือสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูดเองนะอย่างเช่นเวลาเราพูดเราก็จะใช้คำว่ากระผม ผมข้าพเจ้า ฉันอาตมาดิฉันอย่างเงี้ยเป็นต้นใช้แทนตัวเรา อย่างเช่น กระผมชื่อเด็กชายสมศักดิ์เป็นต้นนะคะหรือข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีคำว่าข้าพเจ้าเป็นคำที่ใช้แทนตัวของผู้พูดเองนะคะชนิดที่สองก็คือคำสรรพนามบุรุษที่สองค่ะคำสรรพนามบุรุษที่สองก็คือคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ฟังนะคะผู้ฟังก็คือคู่สนทนาของเราเวลาเราคุยกับเพื่อนเราจะใช้คำว่าเธอคำว่าคุณคำว่าท่านอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะต่อไปประเภทที่สามคือคำสรรพนามบุรุษที่สามเป็นสรรพนามที่ใช้แทนผู้ที่เรากล่าวถึง หมายความว่าผู้ที่เรากล่าวถึงเขาไม่ได้อยู่ในคู่สนทนากับเรา นะคะเพียงแต่เล่าพาดพิงไปถึงเขา อย่างเช่นคำว่าเขา คำว่าท่านคำว่ามันมันใช้กับสัตว์ค่ะ มันอย่าลืมว่าใช้กับสัตว์นะคะใช้กับสัตว์ใช้กับสิ่งของ นะคะแต่นี้เมื่อรู้ นะคะชนิดแรกของคำสรรพนามไปแล้วคือบุรุษสรรพนาม ต่อไปมาดูคำสรรพนามชนิดที่สองก็คือคำสรรพนามชี้เฉพาะค่ะ หรือเราเรียกว่า นิยมสรรพนาม นะคะ นิยมสรรพนามคืออะไร ก็เป็นคำสรรพนามที่ใช้แทนคำนาม ใช้แทนเพื่อ กำหนดให้รู้แน่นอนว่า อยู่ใกล้หรืออยู่ไกล นะคะเป็นคำสรรพนามที่ใช้แทนคำนามเพื่อกำหนดให้รู้แน่นอนว่าอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลอย่างเช่นถ้าอยู่ใกล้เราก็ใช้คำว่านี่นั่นอันนี้คือใช้ในขณะที่มันอยู่ใกล้เรา นะคะถ้าอยู่ไกล นะก็อย่างเช่นนะคะอันนี้จะโน้นนะโน้นนู้นอย่างเงี้ยเป็นต้น นะคะต่อไป ชนิดที่สองผ่านไปแล้วมาดูชนิดที่สามกันค่ะ คำสรรพนามชนิดที่สามก็ได้คือคำสรรพนามไม่ชี้เฉพาะ หรือเราเรียกว่า อนิยมสรรพนามค่ะ อนิยมสรรพนาม เป็น คำใช้แทนคำนามที่ไม่กำหนดแน่นอนว่าหมายถึงผู้ใด หมายถึงสิ่งใด หรือสถานที่ไหน นะคะอย่างเช่นคำว่าใคร อะไรที่ไหน เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะประโยคที่หนึ่ง ก็คือ คุณแม่ทำอะไรก็อร่อยทั้งนั้น คุณแม่ทำอะไรก็อร่อยทั้งนั้นคำว่าอะไรตรงนี้ไม่ใช่ประโยคคำถามนะคะเราไม่ได้กำหนดว่าเป็นใคร แต่บอกว่าทำอะไรอะไรก็ได้ นะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราไม่รู้ชัดเลยว่ามันคืออะไรนะคะต่อไปใครใครก็ดีใจที่สอบผ่าน ใครใครใครล่ะไม่ใช่เด็กชายสมศักดิ์ ไม่ใช่เด็กหญิง สมใจ แต่เป็นใครใครเขายังไม่ได้ระบุว่าใครก็ดีใจ นะคะเพราะฉะนั้นอยู่อย่างอยู่ในภาพมีตั้งเยอะหลายคนเลยนะคะเยอะแยะเลย นะคะหรือประโยคที่สามนะคะ อะไร ฉันก็ กินได้ทั้งนั้นคำว่าอะไรตรงนี้ระบุลงไปหรือเปล่าว่าเป็นอาหารชนิดใด ยังไม่ได้ระบุนะคะเป็นอะไรก็ได้ค่ะถามว่าไข่ต้มทานได้ไหมได้ก๋วยเตี๋ยวได้ไหมได้สเต็กกินได้ไหมได้ ส้มตำได้ไหมได้ นะคะแต่เพราะฉะนั้นในในตรงนี้อะไรก็กินได้ค่ะมีอะไรเราก็กินอันนั้น นะคะเพราะฉะนั้นคำว่า อะไรคำว่าใครใคร นะคะเหล่านี้คำเหล่านี้เป็นคำสรรพนามประเภท ที่มีชื่อว่า นิอนิยมสรรพนามคือคำสรรพนามที่ไม่ กำหนดแน่นอนไม่ชี้เฉพาะลงไปเลยว่านี่คืออะไร นะคะต่อไป ประเภทถัดไปประเภทที่สี่ของคำนามคำสรรพนามโทษนะคะ คำสรรพนามก็คือ คำสรรพนามที่ใช้ถามค่ะ หรือเราเรียกชื่อว่า ปริจฉาสรรพนาม ปริจฉาสรรพนามคืออะไรอ่ะ เป็นคำสรรพนามที่ใช้เป็นคำถามค่ะ คำถามว่าอะไร ที่ไหน ใครอย่างนี้เป็นต้นนะคะแต่นี้เรามาดูตัวอย่างประโยคกัน คุณแม่กำลังทำอะไร นะคะ ถ้าเป็นเราเราก็ต้องตอบว่า คุณแม่ กำลัง ทำอะไรคะ ทำ กับข้าว นะคะคุณแม่กำลังทำกับข้าวคือกำลังทำอาหารอยู่ นะคะคุณแม่กำลังทำอาหารอยู่หรือ ใครเคาะประตู ใครเคาะประตู เราจะต้องตอบว่า ใครล่ะแดง นะคะบอกเลยว่าเป็นใครบอกชื่อเขาไป หรืออาจจะเป็นโจรอย่างนี้ก็ได้ ดูหน้านะคะดูหน้า น่าจะคล้ายกับโจรหรือเปล่ามาเคาะประตู หรืออาจจะเป็นคุณลุงคุณป้าคุณพี่คุณน้องอะไรก็ว่าไป นะคะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าใครเคาะประตูเมื่อไหร่เราต้องตอบคำถามเขา ว่าเป็นใคร นะคะแต่นี้ต่อไปประเภทที่ห้า เป็นคำสรรพนามแยกฝ่ายค่ะ คำสรรพนามแยกฝ่ายหรือเราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า วิภาคสรรพนาม วิภาคสรรพนามเป็นคำสรรพนามที่ใช้แทนคำนามที่อยู่ข้างหน้าค่ะ เพื่อแสดงว่ามีหลายฝ่าย มีหลายส่วน อันได้แก่ บ้าง ต่าง กัน บ้างต่างกัน อย่างเช่นมาดูตัวอย่างประโยคนะคะ นักเรียนบ้างก็เรียนบ้างก็เล่น นะคะ คือแยกออกเป็นสองส่วนเลยค่ะ นักเรียนจะมีอยู่สองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็คือเรียนหนังสือ แต่อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเล่น นะคะ เล่น เพราะฉะนั้น แต่นี้มาดูประโยคที่สองค่ะ นักเรียนต่างยกมือตอบคำถาม เราจะเห็นคำ สรรพนามที่ใช้ถาม นะคะ เออหรือโทษนะคะ เป็นคำสรรพนามที่ใช้ แยกฝ่ายนะคะ ก็คือคำว่าต่าง เพราะฉะนั้นหลายคนเราจะเห็นว่าในรูปภาพนะคะ มีนักเรียนหลายคนต่างก็ยกมือเพื่อจะชิงกันตอบ นะคะ ต่อไป ประเภทที่หกก็คือ ประพันธสรรพนามค่ะ ประพันธสรรพนามเนี่ย เป็นคำสรรพนามที่ ใช้เป็นบทเชื่อมข้อความหรือประโยคที่เกี่ยวกับนามที่อยู่ข้างหน้า นะคะ เกี่ยวกับนามที่อยู่ข้างหน้าค่ะ มีอยู่สามคำก็คือ ที่ซึ่งอัน นะคะ ถ้านะคะในชั้นป หก ของเราที่ซึ่งอันนี้นะคะถือเราเรียกว่าคำประพันธสรรพนามเนี่ย มันจะอยู่ในประโยคความซ้อนนะคะนักเรียนเดี๋ยวเราไปดูชนิดของประโยคกัน เราค่อยไปดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ในเบื้องต้นให้นักเรียนรู้ว่าประพันธสรรพนามก็คือคำสรรพนามที่ใช้แทน นะเป็นตัวเชื่อมนะเชื่อมข้อความเชื่อมคำเชื่อมประโยค แล้วก็ใช้แทนคำนามที่อยู่ข้างหน้านั่นเอง เรามาดูประโยคที่หนึ่ง นะคะ เขาตีแมว ที่กินปลาย่าง คำที่แสดงว่าเป็นประพันธสรรพนามคือคำว่าที่ค่ะ ตัวนี้เป็นประพันธ์ ประพันธ สรรพนามค่ะ แล้วคำว่าแมวล่ะ เขาบอกว่ามันจะตามหลังคำนามที่อยู่ข้างหน้า คำว่าแมวตัวเนี้ยแมวเป็น คำนามค่ะ แมวเป็นคำนาม เพราะฉะนั้นประโยคที่บอกว่าเขาตีแมวที่กินปลาย่างที่ก็คือแทนคำว่าแมวที่อยู่ข้างหน้านั่นเอง นะคะ แต่นี้เรามาดูประโยคที่สองค่ะ ประโยคที่สอง หล่อนรับประทานอาหารซึ่งแม่ปรุงให้ นะคะคำประพันธสรรพนามก็คือคำว่าซึ่งค่ะ ซึ่งตัวนี้เป็นประพันธสรรพนามนะคะประพันธสรรพนาม ตามหลังคำนามคำนามที่อยู่ข้างหน้าคำว่าซึ่งก็คืออาหารค่ะ อาหารเป็นคำนามค่ะนักเรียน อาหารเป็นคำนามนะคะแต่นี้ต่อไป ตัวอย่างประโยคถัดไปนะคะ แป้งหอม ตรามดแดง ช่วยถนอมผิวอันบอบบางของทารกนะคะแป้งหอมตรามดแดงช่วยถนอมผิวอันบอบบางของทารก นักเรียนเห็นคำประพันธสรรพนามไหมคะ มันก็คือคำว่าอันนั่นเองค่ะนักเรียน อัน ตามหลังผิวผิวเป็นคำนามที่อยู่ข้างหน้านะคะอ่าแต่นี้ต่อไปมาดูหน้าที่ของเมื่อเรารู้จักชนิดของคำสรรพนามไปแล้ว เรามาดูหน้าที่ของคำสรรพนามค่ะสัมผัสคำสรรพนามทำหน้าที่อะไรบ้าง อันดับแรกก็คือเป็นประธานของประโยค เป็นประธานอย่างเช่น นั่นคือโรงเรียนที่สันติและปัญญาเรียนอยู่คำว่านั่นนี้เองค่ะเป็นคำสรรพนามค่ะนะคะสรรพนามที่เป็นชื่อเฉพาะด้วยนะเป็นนะชี้เฉพาะลงไปเลยนะคะต่อไป ประเภทหน้าที่ข้อที่สองก็คือเป็นกรรมของประโยคค่ะ เป็นกรรมของประโยคอย่างเช่น ใครอ่านวรรณคดีให้พวกเขาฟัง เราจะเห็นคำสรรพนามก็คือคำว่าพวกเขานะคะสรรพนามก็คือคำว่าพวกเขาซึ่งทำหน้าที่เป็นกรรมประธานก็คือใครโดยนะคำว่าใครเป็นประธานคำว่าอ่าน เป็นคำกริยาค่ะนะคะเพราะฉะนั้นพวกมันพวกมันอ่านอะไรอ่านวรรณคดีให้ใครฟังให้พวกมันนะพวกเขาฟัง เพราะฉะนั้นวรรณคดีถูกอ่านเป็นกรรมค่ะนะเป็นกรรมเพราะฉะนั้นคำว่าพวกมันทำหน้าที่เป็น นะกรรมของประโยค นะคะ ต่อไป คำสรรพนาม ประเภทที่ห้า เป็นหน้าที่ก็คือเป็นตัวเชื่อมประโยคเข้าด้วยกันค่ะ อย่างเช่นฉันชอบบ้านสีส้ม ที่อยู่ใกล้น้ำตก นะคะ ที่อยู่ใกล้น้ำตกตัวนี้จะทำหน้าที่เป็น ตัวเชื่อมประโยคเข้าด้วยกัน ประโยคที่หนึ่งคือฉันชอบบ้านสีส้ม ประโยคที่สองก็คือฉันชอบอยู่ใกล้น้ำตกนั่นเอง นะคะ ต่อไป นะคะ เรื่องคำสรรพนามที่นักเรียนได้เรียนรู้ไป ก็มีเพียงอยู่เท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ